สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีทำข้าวจี่บนหม้อกระทะนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกที่จะก่อไฟถ่านนะคะ แล้วก็นึ่งข้าวเสร็จใหม่ๆก็ขึ้นรูปตามชอบเลยนะคะ จะเป็นรูปกลมรูปไข่รูปหัวใจอะไรตามชอบเลยนะคะ ส่วนไข่เราก็จะใช้เยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อให้เนื้อไข่ซึมเข้าไปทุกอนูของเม็ดข้าวจี่นะคะ ของก้อนข้าวจี่ การปรุงรสเราก็จะปรุงให้มีรสชาติเข้มข้นหน่อย เพื่อว่าเราจะนำไข่ไปทาบนผิวผิวข้าวจี่ทั้งด้านบนด้านล่าง ถ้าเราทำรสจืดหน่อยมันก็จะทำให้ข้าวจี่เราไม่มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อกระทะใช้น้ำมันเคลือบผิวนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ ข้าวกับไข่ติดผิวหม้อกระทะนะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนตลอดรายการเลยนะคะทุกคน หม้อกระทะใบนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ เอาไว้ก็จะวาง ข้าวจี่ ก้อนข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปให้หมดพร้อมกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องทำหลายรอบเนาะ ขึ้นอยู่กับขนาดของ วัสดุ ที่อยู่ในครัวเรือนของแต่ละท่านเองนะคะ จากนั้นเราก็เริ่ม ตักไข่ราดทาบนผิวด้านบนนะคะ เพื่อรอให้ไข่เซตตัวนิดนึง เราก็จะกลับด้านของข้าวจี่ทุกทุกก้อนนะคะ กลับไปเรื่อยๆ ไข่ก็จะเซตจะจะมีความร้อนของหม้อกระทะ แต่ว่าแนะนำเทคนิคนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงหรือไฟปานกลางนะคะ ใช้ไฟอ่อนอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้ไข่กับ ข้าวจี่ของเรามันไหม้ มันไหม้ มันมีสีดำ มันไหม้ มันจะไม่หอม ไม่ ไม่ชวนรับประทานอะนะคะ พอเรากลับด้านปล่อยให้ไข่เซตตัวไปสักพักหนึ่ง สูตรนี้อาอ้อยก็จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ต้นหอมนะคะ ต้นหอมเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ลงไปในไข่เพื่อจะทาอีกด้านหนึ่งที่ที่เหลือที่เรากลับด้านขึ้นมานะคะ ใช่ แล้วก็ ราดไข่ ที่มีผสมผสมของต้นหอมลงไปเห็นไหมคะทุกท่าน เพิ่มสีสันขึ้นมาได้น่ารับประทานขึ้นไปอีก อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบก็คือใส่ไข่ล้วนๆได้เลยนะคะ พอเรา รอให้ไข่เซตตัวแล้วก็ใช้ฝาในการอบช่วยก็ได้นะคะ พอเราเช็คดูว่าไข่สุกข้าวสุกสีสันสวยงาม น่ารับประทานแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะทุกท่าน นี่มาดูสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะ หอมหอมมันจะมีกลิ่นหอมของไข่ของหม้อกระทะ แต่อาจจะหอมไม่สู้สูตรที่ย่างใน ไฟถ่านนะคะ แต่ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้ท่านที่ไม่สะดวกที่จะก่อไฟนะคะ อาจจะอยากกินข้าวจี่แต่วันนี้ไม่มีถ่านไม่มีเตาอย่างนี้นะคะ ก็มาแนะนำวิธีการจี่บนผิวหม้อกระทะนะคะ ทาไข่ เต็มๆจุกๆสีสันน่ารับประทานมากใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วลองฝึกทำกันดูนะคะทุกท่าน น่ารับประทานมาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะไปลองทำข้าวจี่ทาไข่โรยต้นหอมสวยๆน่ารับประทาน ดูนะคะวันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะไปกินข้าวจี่ก่อนเด้อ